โอเคนะครับ ในคำสั่งถัดไปนะครับ นั่นก็คือตัวชุดคำสั่ง Mate Reference นะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ นำมาใช้งานก็คือเราจะเอาไฟล์งานนะครับเข้ามาประกอบเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่ง ถ้าให้ดูจาก การตั้งค่านะครับ ให้ดูจากนี้ มีการตั้งค่าอยู่ นะครับ มีการตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือ พวก Mate Reference ตัวนี้นะครับ พวกนี้เวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย มันจะวิ่งมา snap ล็อกติดกันเลยทันทีนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไป ใช้งานกันนะครับ ให้เปิดไฟล์นะครับ ตัว Mate Reference นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ เป็น assembly นะครับ เป็น assembly ให้หมุนวิวนะครับ ให้เป็นแบบนี้ นะครับ หมุนวิวเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับ ก็ให้เปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา จากนั้นเราก็ เข้าไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าการ mate นะครับ โดยไปที่ ตัว reference geometry นะครับ Mate reference คลิกปุ๊บนะครับ เราบอกว่า ผิวนี้นะครับ เป็นผิวที่จะทำการ mate นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้เป็น anti align นะครับ ผิวที่2คือผิวนี้ นะครับ ตั้งค่าเป็น anti align นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็นตัว align ไว้นะครับ จากนั้นเรากดโอเค นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ค่านะครับ เราคลิกดูเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราตั้งค่าแล้วก็ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่า ผมไม่ได้คลิกนะครับ ตัวนี้ก็คลิกไป นะครับ คลิก ปึ๊บ กด save นะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาตัว part ตัวนี้นะครับนี่ Open ให้ดูก่อนนะครับ part ตัวนี้เนี่ยมา snap ล็อกกับตัว connector อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะ ในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ ลากมา ใส่ได้เลยนะครับ นะครับอันนี้คือเราจะใช้ตัวเดียว ตัวที่เรามีการใช้คำสั่ง ตัว อะไรนะครับ Mate Reference ตัวนี้เมื่อกี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ นะครับ